เมื่อกระบิดินหายไปแล้วเครือดินได้ปรากฏขึ้นมา เครือดินนั้นได้ปรากฏคล้ายเถาผักบุ้ง ชัดเจนไหม เถาผักบุ้ง เครือดินนั้นถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นรสมีสีเหมือนเนยใสหรือเนยข้นอย่างดีและมีรสอร่อยเหมือนน้ำผึ้งมิ้ม รสเหมือนเดิมอยู่นะ <laughs> แสดงว่าน้ำผึ้งมิ้มเนี่ย รสดีใช่ไหม น้ำผึ้งเดือนห้านี่รสดีนะ แต่น้ำผึ้งมิ้มจะเป็นอันนี้หรือเปล่า น่าจะคล้ายๆ
เป็นรังเล็กๆรังประมาณฝ่ามือ
มันกลมกล่อมเหมือนกันแต่เนาะ
ตัวเล็กๆผึ้งตัวเล็กๆ
ซึ่งปราศจากโทษ วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลสัตว์เหล่านั้นได้พากันพยายามเพื่อที่จะบริโภคเครือดิน สัตว์เหล่านั้นบริโภคเครือดินมีเครือดินเป็นภักษามีเครือดินเป็นอาหารดำรงอยู่มาตลอดกาลยาวนาน วาเสฏฐะและภารทวาชะเมื่อสัตว์เหล่านั้นบริโภคเครือดินมีเครือดินเป็นภักษามีเครือดินเป็นอาหาร ดำรงอยู่ตลอดกาลยาวนานสัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายแข็งกล้าขึ้นทุกทีมี ทั้งผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันไปสัตว์บางพวกมีผิวพรรณดี บางพวกมีผิวพรรณเลวบรรดาสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดมีผิวพรรณดีสัตว์เหล่านั้นก็พากันดูหมิ่นสัตว์ที่มีผิวพรรณเลวว่าพวกเรามีผิวพรรณดีกว่าสัตว์เหล่านี้สัตว์เหล่านี้มีผิวพรรณเลวกว่าเรา เมื่อสัตว์เหล่านั้นต่างเกิดมานะ เกิดขึ้นเพราะการดูหมิ่นผิวพรรณเป็นปัจจัย เครือดินก็ได้หายไป นะ เมื่อเครือดินหายไปแล้วสัตว์เหล่านั้นก็ประชุมกัน ครั้นแล้วต่างก็ทอดถอนใจว่าเครือดินได้เคยมีแก่พวกเราหนอเครือดินของพวกเราได้สูญหายไปแล้วหนอ แม้ในทุกวันนี้พวกมนุษย์พอถูกความระทมทุกข์บางอย่างมากระทบมักพูดกันอย่างนี้ว่า ของนี้ได้เคย มีแก่ เรา ของนี้พวกเราได้สูญหายไปแล้วหนอ พวกพราหมณ์พากันนึกได้แต่อักขระที่รู้กันว่าเป็นของเลิศเป็นของเก่าเท่านั้น แต่หาได้รู้ถึงความหมายของอักขระนั้นไม่ วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลเมื่อเครือดินของสัตว์เหล่านั้นสูญหายไปแล้ว ข้าวสาลีซึ่งเกิดในที่ที่ไม่ต้องไถไม่มีรำไม่มีแกลบบริสุทธิ์มีกลิ่นหอม มีเมล็ดเป็นข้าวสารก็ปรากฏขึ้นมา
ไม่มีแกบไม่มีลำ
เนี่ยใกล้แล้วใกล้จะเป็นเหมือนยุคของเราแล้วนะ สัตว์ทั้งหลายเก็บเอาข้าวสาลีชนิดใดมาเพื่อเป็นอาหารเย็นในเวลาเย็น ในตอนเช้าข้าวสาลีนั้นก็สุก งอกขึ้นมาแทน และในตอนเช้าสัตว์ทั้งหลายเก็บเอาข้าวสาลีชนิดใดมาเพื่อเป็นอาหารเช้าในตอนเช้า ในตอนเย็นข้าวสาลีนั้นก็สุกงอกขึ้นมาแทนที่ ความบกพร่องความพร่องไปหาได้ปรากฏไม่ วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลสัตว์ เหล่าสัตว์ทั้งหลายบริโภคข้าวสาลีซึ่งเกิดสุกเอง ในที่ที่ไม่ต้องไถ มีข้าวสาลีเป็นภักษามีข้าวสาลีเป็นอาหารดำรงอยู่มาตลอดกาลยาวนาน วาเสฏฐะและภารทวาชะเมื่อสัตว์เหล่านั้นบริโภคข้าวสาลีซึ่งเกิดสุกเองในที่ที่ไม่ต้องไถมีข้าวสาลีเป็นภักษา มีข้าวสาลีเป็นอาหารดำรงอยู่มาตลอดกาลยาวนาน สัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายแข็งกล้าขึ้นทุกที ทั้งผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันไป และเพศหญิงก็ปรากฏแก่หญิง เพศมาปรากฏตอนนี้นะ เพศหญิงก็ปรากฏแก่หญิงเพศชายก็ปรากฏแก่ชาย ลืมบอกไปว่า พรหมเขาไม่มีเพศ ตอนแรกที่เหาะลงมานะ เขายังไม่มีเพศ เนี่ยเพศหญิงเพศชายมาปรากฏตอนหลังเนี่ย ก็ได้ยินว่าหญิงย่อมเพ่งดูชายอยู่ตลอดเวลา และชายก็เพ่งดูหญิงอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน มาตอนหลังนะ เมื่อชนเหล่านั้นต่างเพ่งดูกันและกันอยู่ตลอดเวลาความกำหนัดก็เกิดขึ้น ความเร่าร้อนก็ปรากฏขึ้นในกาย เพราะความเร่าร้อนเป็นปัจจัย ชนเหล่านั้นจึงได้เสพเมถุนธรรม วาเสฏฐะและภารทวาชะก็โดยสมัยนั้น สัตว์พวกที่เป็นสัตว์เหล่าอื่น กำลังเสพเมถุนก็โปรยฝุ่นใส่บ้าง โปรยเถ้าใส่บ้างโปรยมูลโคใส่บ้าง พร้อมกับกล่าวว่าคนถ่อยเจ้าจงฉิบหายคนถ่อยเจ้าจงฉิบหายดังนี้ แล้วกล่าวต่อไปว่าก็ทำไมสัตว์จึงทำแก่สัตว์เช่นนี้เล่าแม้ในทุกวันนี้ ในชนบทบางแห่งเมื่อนำสัตว์ถูกฆ่าไปสู่ที่ประหารพวกมนุษย์ เหล่าอื่นก็ซัดฝุ่นใส่บ้างซัดเถ้าใส่บ้างซัดมูลโคใส่บ้าง พวกพราหมณ์นึกได้แต่อักขระที่รู้กันว่าเป็นของเลิศเป็นของเก่าเท่านั้นแต่หาได้รู้ถึง ความหมายของอักขระนั้นไม่ วาเสฏฐะและภารทวาชะก็โดยสมัยนั้น การโปรยฝุ่นเป็นต้นนั้นแลถือกันว่าไม่เป็นธรรมแต่มาในบัดนี้ ถือกันว่าเป็นธรรม วาเสฏฐะและภารทวาชะก็โดยสมัยนั้น สัตว์เหล่าใดแลเสพเมถุนการสัตว์เหล่านั้นย่อมไม่ได้เพื่อจะเข้าไปยังหมู่บ้านหรือนิคม ตลอด3 เดือนบ้าง2 เดือนบ้างวาเสฏฐะและภารทวาชะ ในการใดแลสัตว์ทั้งหลาย ถึงความต้องการเสพในอสัตธรรมนั้นตลอดเวลาในการนั้น สัตว์เหล่านั้นจึงได้พยายามสร้างเรือนกันขึ้นมา เมื่อก่อนไม่มีเนาะ อยู่กันแบบไม่มีที่ปกปิด <laughs> เพื่อปกปิดอสัตธรรมนั้นที่สร้างเรือนขึ้นมาเนี่ย วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นสัตว์บางคนซึ่งเกิดความเกียจคร้านขึ้นได้มีความคิดนี้ว่าท่านผู้เจริญ เรานี้ต้องนำเอา ข้าวสาลีมาเพื่อเป็นอาหารเย็น ในเวลาเย็น และเพื่อเป็นอาหารเช้าในเวลาเช้าทำให้ลำบากเสียจริง อย่ากันนั้นเลย เราควรนำข้าวสาลีมาครั้งเดียว ให้พอเพื่อบริโภคทั้งในเวลาเย็นและในเวลาเช้า วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลสัตว์นั้นก็นำเอาข้าวสาลีมาเพียงคราวเดียว เพื่อเป็นอาหารทั้งในเวลาเย็นทั้งในเวลาเช้า วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแล สัตว์ผู้หนึ่งจึงเข้าไปหาสัตว์นั้นถึงที่อยู่ ครั้นแล้วจึงได้กล่าวกับสัตว์นั้นว่ามาเถิดท่านผู้เจริญเราไปเก็บข้าวสาลีกันเถิด สัตว์นั้นจึงกล่าวว่าอย่าเลยท่านผู้เจริญ เราไปเก็บข้าวสาลีมาครั้งเดียวเพื่อบริโภคทั้งในเวลาเย็นทั้งในเวลาเช้าแล้ว วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลสัตว์นั้นก็ถือ ตามแบบอย่างของสัตว์นั้นไป เก็บข้าวสาลีมาครั้งเดียวเพื่ออาหารทั้งสองเวลา ด้วยกล่าวว่าได้ยินว่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะผู้เจริญ วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลสัตว์อีกผู้หนึ่ง เข้าไปหาสัตว์นั้นถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับสัตว์นั้นว่ามาเถิดท่านผู้เจริญ เราไปเก็บข้าวสาลีกันเถิดสัตว์นั้นจึงตอบว่าอย่าเลยท่านผู้เจริญ เราไปเก็บข้าวสาลีมาครั้งเดียวเพื่อเป็นอาหารทั้งในเวลาเย็นและในเวลาเช้าแล้ว วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแล สัตว์ผู้ถือตามแบบอย่างของสัตว์นั้นจึงไปเก็บข้าวสาลีมาพอเพื่อเป็นอาหาร ถึง4 วัน ด้วยกล่าวว่า ได้ยินว่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะผู้เจริญวาเสฏฐะและภารทวาชะ สัตว์อีกผู้หนึ่งจึงเข้าไปหาสัตว์นั้นถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวคำนี้กับสัตว์นั้นว่ามาเถิดท่านผู้เจริญ เราไปเก็บข้าวสาลีกันเถิด สัตว์นั้นจึงกล่าวว่าอย่าเลยผู้เจริญ เราไปเก็บข้าวสาลีมาครั้งเดียวพอเพื่อเป็นอาหารได้4 วันแล้ว วาเสฏฐะและภารทวาชะครั้งนั้นแลสัตว์ผู้ถือตามแบบอย่างของสัตว์นั้น จึงไปเก็บข้าวสาลีมาครั้งเดียวพอเพื่อเป็นอาหารถึง8 วัน ด้วยกล่าวว่าได้ยินว่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะผู้เจริญวาเสฏฐะและภารทวาชะ เมื่อใดแลสัตว์เหล่านั้นพยายามเก็บข้าวสาลีสะสมไว้เพื่อบริโภคกันขึ้น เมื่อนั้นแหล ข้าวสาลีจึงมีรำห่อเมล็ดบ้าง ข้าวสาลีจึงมีรำห่อเมล็ดบ้าง แล้วเวรกรรมมันก็ส่งมาให้เราสิ เราไปทำมันไว้แล้วเนี่ย นี่แหละนะ แล้วก็พาไปเกิดในที่ที่ไม่ดีทำสิ่งที่ไม่ดีแล้ว เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเดรัจฉาน ลำบาก ลำบากนะ ถึงจะมาเกิดเป็นคนก็เถอะที่เราทำไม่ดีไว้นั่นแหละเศษกรรมก็ส่งให้ เห็นไม่ดีได้ยินไม่ดีถูก ตบถูกต่อยถูกฆ่า นี่แหละมาจากคุมจิตไม่อยู่ โดยสรุปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเกิดมาแล้วเนี่ย เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายทุกคนเลยทุกชีวิตเลย ถ้าเกิดมาแล้ว ถ้าเราเข้าใจวิธีที่จะ ศึกษาเรื่องจิตเนี่ย ศึกษาเรื่องลดละกิเลสเผากิเลสให้หมด ที่เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ต่อไปเนี่ย เราจะ ไม่ต้องเกิดมาอีกเมื่อไม่เกิดมาอีกต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ดีไหมล่ะ
ก็จะเกิดมาอีก
เออ
นะ
เกิดมาอีกก็ทุกข์แบบนี้อีก
อืม
เออ
ทำไงยังจะไม่เกิด
ที่เขาเรียกนิพพานใช่ไหม
ต้องปฏิบัติ
ที่เขาเรียกนิพพานหรือเปล่าที่ว่าไม่เกิดอะ
ใช่
อืมอืม
ต้องปฏิบัติเพื่อจะให้มันเกิดน้อยลง
อืมอืม
หรือไม่เกิดเลย
หนูสงสัย
อืม
เขาบอกว่าไม่เกิดด้วยนะ แล้วจิตอะจิตดวงจิตอะ
อืมอืม
ถ้าไม่เกิดมันก็ไม่มี เพราะจิตมันเป็นตัวทำให้เกิด ตัณหาทำให้เกิด ตัณหาเกิดกับจิต แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีตัณหาซะแล้ว ไอ้ตัวนำเกิดก็ไม่มี โอ้
สาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ อืม
ต้องมาเจริญสติปัฏฐาน
ทำยังไง แยกได้แล้วต้องยังไง
อ๋อ อ๋ออ๋อได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ยังไงต่อใช่ไหม
อ่า
อืม
หรือก็คือให้รู้ว่าอย่างเนี้ยเฉยๆรู้ไป
อ่ะ
รู้ไป
คือใจของเราเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ย ทำงานไว เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินทำนั่นทำนี่ไป ทีนี้ ถ้าเราจะค่อยๆศึกษาเขาเนี่ย ให้สังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับมันมีความรู้สึก
ค่ะ
ความรู้สึกนึกคิดเราเนี่ย กับตัวร่างกาย ตัวตาหูจมูกลิ้นกายพวกนี้ก็ มันเป็นส่วนประกอบ ช่วงแรกๆเราจับใหญ่ๆก่อน
ค่ะ
ความรู้สึกกับร่างกาย นะ
ค่ะ